สวัสดีครับ พบกับผมนัทใน Channel Gadget DeeDee สำหรับท่านที่ได้ดูคลิปแนะนำการใช้งาน Samsung Galaxy Tab S หก นะครับ ก็จะทราบดีว่าผมตั้งค่าของเครื่องเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ทำให้เมนูขณะที่ผมสอนการใช้งานเนี่ยก็จะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ล่าสุดมีผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ ได้ดูคลิปที่ผมสอนวิธีการปิดหน้าจอโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มบนตัวเครื่องนะครับ อยากให้ผมทำเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ก็จะทำให้เข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ คลิปนี้ผมถือโอกาสนะครับ มาทำคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เป็นเมนูภาษาไทย โอเคนะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน ในการทำคลิปครั้งนี้นะครับ ผมขอใช้ Samsung ซี โฟร์ สาม นะครับ เป็นเครื่องแนะนำแล้วกันนะครับ เพราะว่า Tab S หก เนี่ยผมให้น้องยืมไปใช้งานนะครับ ซึ่งการตั้งค่าเมนูต่างๆสำหรับ Samsung นะครับ ไม่ต่างกัน เพียงแต่ ซี โฟร์ สาม เนี่ยนะครับ เขาจะแบ่งหน้าจอด้านซ้ายเนี่ยเป็นชื่อเมนูหลัก แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นเมนูย่อยนะครับ วิธีการไม่ยากนะครับ เข้าไปที่ Setting เป็นรูปเฟืองแบบนี้นะครับ กดเข้าไป เลื่อนไปที่คำว่า การช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับ เลื่อนไปที่คำว่าการโต้ตอบและความคล่องแคล่วตรงนี้นะครับ จะเห็นคำว่าเมนูช่วยเหลือ ให้เราเปิด หลังจากที่ผมเปิดเมนูช่วยเหลือแล้วนะครับ ก็จะมีไอคอนตรงนี้ขึ้นมานะครับ เอานิ้วไปแตะ ก็จะขึ้นเมนูลัดขึ้นมานะครับ การปิดหน้าจอก็มาเลือกที่คำว่าปิดหน้าจอหรือว่า Screen Off แค่นี้เองนะครับ เราสามารถที่จะใช้ปุ่มตรงนี้นะครับสำหรับทำอย่างอื่นก็ได้ เช่นกลับมาหน้าหลักก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าปิดหน้าจอก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการ Screen Off นะครับ หรือปิดหน้าจอโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มบนเครื่อง เป็นแบบเมนูภาษาไทยนะครับ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้ว หากมีคอมเมนต์ หรือมีคำถาม หรืออยากให้ผมทำคลิปแนะนำการใช้งาน Tab S หก นะครับ เรื่องใดก็ได้นะครับ ที่อยากให้สอนเป็นภาษาไทยเนี่ยก็สามารถจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย สุดท้ายสำคัญมากๆนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ